สมณานัญจะทัสสนังเอตัมมังคลมุตตมันติ บัดนี้ <laughs> ไม่ใช่แล้วเนาะ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ได้เข้ามารับชมในช่องของอาจารย์นะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะขอขอบคุณท่านที่ได้กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ และก็ขอขอบคุณท่านที่ได้คอมเมนต์ ให้กำลังใจกับอาจารย์ให้ทำรายการนี้ต่อไปก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ วันนี้ จะมา นำเอา มงคลชีวิตข้อที่ยี่สิบเก้า ในภาษาบาลีในบทที่กล่าวมาเมื่อกี้ สมณานันจะทัสนัง ก็แปลว่าการเห็นสมณะ ถือว่าเป็นมงคลต่อชีวิต เพียงแค่ได้เห็นมันจะเป็นมงคลได้ยังไง ทีนี้ เราก็มาคิดดูว่า อ่าสมณะคืออะไร สมณะก็แปลว่าผู้สงบ คือผู้อยู่ในศีลในธรรมผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็ มีการสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมจิตใจ ก็เป็นผู้ที่ มีคุณสมบัติ ได้ สามประการ มีสามประการข้อหนึ่งก็มีความสงบกายคือมีความสำรวมสำรวมในการกระทำทุกอย่าง รวมถึงกิริยามารยาทตามหลักของศีลธรรม ข้อสอง ก็เป็นผู้ที่มีความสงบทางวาจา คือการพูดจาก็อยู่ในกรอบของความพอดีพอเหมาะพอสมควร มีความสุภาพ สงบเสงี่ยมในคำพูดและภาษาที่ใช้ก็ได้ถูกต้องตามกาลและเทศะ เป็นไปตามประเพณีเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติที่ได้ปฏิบัติต่อๆกันมาไม่พูดจากระโชกโหกหากไม่พูดจาหยาบคาย อย่างนี้เป็นต้น ข้อสามก็สงบใจ คือทำใจให้สงบปราศจากกิเลสครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นโลภเป็นโกรธเป็นหลงหรือความพยาบาทอาฆาตแค้นใดๆก็ ไม่มีอยู่ในจิตใจของท่าน อ่า ท่านตั้งอยู่ใน สมาธิ มีสติ มี การรู้สึกตัวทุกเมื่อจะพูดจะทำอะไรก็ มีสติควบคุมทั้งกายวาจาใจ อาการได้เห็นสมณะ มีอยู่สามทางคือ เห็นด้วยตา ความหมายตรงๆก็คือ เห็นได้จากการสัมผัสได้ด้วย สายตาหรือจักขุ <laughs> จักขุ eyes ภาษาบาลีว่าจักขุ ภาษาสันสกฤตว่าจักสุ ภาษาอังกฤษก็ eyes การสัมผัสด้วยตาแล้วก็มีความประทับใจในกิริยามารยาทอันดีของท่าน อยู่ในอาการสำรวม น่าเคารพน่าเลื่อมใส ข้อสองก็เห็นด้วยใจ เนื่องจากการสำรวมกายวาจาใจของสมณะเราเห็นแล้วก็โน้มน้าวจิตใจของเราให้โอนอ่อนผ่อนตาม และก็รับฟังหลักธรรมคำสอน ที่ท่านยินดีจะนำมาให้เรา ซึ่งก็หมายถึงการเปิดใจเรา ให้รับคำชี้แนะ คำสั่งสอนจากสมณะ ก็คือ นักบวชผู้ที่มีอยู่ในความผู้ที่ตั้งอยู่ในความสงบ ข้อสามเห็นด้วยปัญญา ก็หมายถึงการรู้โดยการใช้ปัญญาใคร่ครวญ พิจารณาในการสัมผัส และเข้าถึงและก็รับรู้ถึงคำสอนของสมณะผู้นั้น และก็รู้ว่าท่านตั้งอยู่ในศีลในธรรมอย่างแท้จริง อันนี้เป็นการเห็นด้วยปัญญา เมื่อได้เห็นสมณะแล้วจะต้องทำอย่างไร เราก็มีคำแนะนำมาให้ คำแนะนำข้อหนึ่งต้องเข้าไปหาท่านไปกราบไปไหว้ไปขอคำแนะนำคำชี้แจงคำสั่งสอนแล้วก็ น้อมเอาคำสั่งสอนของท่านด้วยความเคารพ ข้อสอง ต้องไปบำรุงช่วยเหลือคือการช่วยเหลือท่านในโอกาสอันสมควร เพื่อแบ่งเบาภาระของท่าน ข้อสามเข้าไปฟังคือ ไปรับฟังเอา คุณธรรมหลักธรรมคำสอนของท่านเพื่อนำมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาในชีวิตของเรา ข้อสี่ ก็มันระลึกถึงท่านคือระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้นำมาเป็นตัวอย่างเอามาสั่งสอนพวกเรา ข้อห้ารับฟัง แล้วก็นำไปปฏิบัติ คือเอาคำสอนของท่านที่ท่านได้แนะนำ เอามาปฏิบัติ ทำตามเพื่อให้เกิดประโยชน์ ครั้นเมื่อติดขัด ก็ ใคร่ครวญพิจารณาแก้ไขเพื่อให้ เกิดความรู้ความเห็นตามความเป็นจริงนั้น ก็ จบ แต่อาจารย์ยังไม่จบ เพราะว่า สมณะนี่ ถือว่าเป็นผู้ที่มีความ รู้ ทางด้านจิตวิญญาณ เป็นผู้มีความรู้ที่สามารถจะนำเอาความรู้ต่างๆมาฝากพวกเรา เราก็ต้อง น้อม น้อมนำเอาคำสอนของท่านด้วยความเคารพเพื่อนำมาใช้นำมาปฏิบัติ เรียกว่า ท่านเป็นผู้มีปัญญา ภาษาบาลีว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา ปัญญา เป็นแสงสว่างของโลก แปล แปลตาม ที่ได้เรียนมาก็จะว่า แสงสว่างใดๆ เสมอด้วยปัญญาก็ไม่มี แสดงว่าปัญญานี่เป็นแสงสว่างที่ประเสริฐที่สุดในโลก ท่านเป็นผู้ที่นำแสงสว่างมา มามอบให้กับพวกเรา เราก็ต้องให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธา ภาษาสมัยใหม่นี่เขาเรียกว่า light worker อีกแล้วอาจารย์ เอาภาษาอังกฤษมาอู้ทำละ ก็มันมันเว้นมาได้เนาะมันหูมาจะอี้ก็อู้ไปจะเอี้ย อ่า light แปลว่าแสงสว่าง worker ก็คือผู้ทำงานหรือพนักงานหรือ คนที่ทำงานเกี่ยวกับแสงสว่าง light worker ก็คือเป็นผู้ที่นำเอา วิชาความรู้ ทั้งทางโลกทางธรรมมาเปิดเผยมาแนะนำให้เราได้รู้ตาม เรียกว่า ชาวแสง เขาเรียกว่าชาวแสง <laughs> เรียกว่า light worker วันนี้อาจารย์ก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้เพราะว่า โอกาสต่างๆก็ยังมีอีก โลกมนุษย์ยังมีเวลาให้เราอีกนาน ท่าน อยากจะ อยู่นานๆก็ติดตามอาจารย์ไปนานๆ <laughs> แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม แล้วกดอะไรเนาะกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับอาจารย์ด้วย ใครมี อะไรจะติจะชมก็ ติชมได้ คอมเมนต์มา อยากจะทราบ อะไรก็ ทักทายมาก็ได้ กดดูใต้คลิปของอาจารย์แล้วอาจารย์ก็จะ ตอบไป สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวร้อยสาวปีเนอะ สวัสดีครับ